คลิปนี้มาเอาใจคนรักสุขภาพจ้ามื้อนี้สิพามากิน สลัดผัก สาม สีอกไก่และไข่ต้ม เมนูจากเซเว่นจ้า กระปุกนี่ยี่สิบเก้าบาท เหมาะสำหรับเป็นแบบมื้อเบาๆเนาะจ้า นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ และเราก็จะคนนะคะเพื่อนๆ กินเย็นๆอร่อยค่ะ กินแบบเย็นกระแสบเนาะจ้ะ ผักเพิ่นกะสิมีแบบแครอท ข้าวโพด ถั่วแระญี่ปุ่นจ้ะ แล้วก็มีอกไก่ แล้วก็ไข่ต้มอยู่ในนี่ คลุกเคล้ากันเนาะจ้ะ แป๊บหนึ่ง กับน้ำ น้ำสลัดเพิ่นก็ใส่มาในนี่เลยจ้ะ นี่ อร่อยบอกต่อจ้ะ กินเลยเนาะ นี่ อืม สารอาหารครบถ้วนอยู่จ้ะ อืม อร่อย อกไก่ก็นุ่ม อกไก่นุ่ม ผักนุ่ม น้ำสลัดกลมกล่อม หืม กินง่ายไม่เบื่อไม่เลี่ยน สีส้มๆนี่เป็นแครอทจ้า สีเขียวๆนี่เป็นถั่วแระญี่ปุ่น เหลืองๆนี่ก็จะเป็นแบบข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดหวาน อร่อยนะ ไปลองกิน ถ้วยละยี่สิบเก้าบาทในเซเว่น ลองท้องก่อนมื้อเช้าในวันทำงานได้ค่ะ เบาๆ นี่ อกไก่ชิ้นประมาณเท่านี้อืม กลมกล่อมไข่ต้มนี่เพิ่นแบบ ซับๆมาแล้วเด้อจ้ะ บ่แน่ใจว่าให้เป็นลูกหรือเปล่า อืม ข้างในถ้วยก็จะเป็นทรงลึก อร่อยอ่ะ อืม อร่อย เอาไว้พร้อมคลิปหน้าว่าสภาพเป็นยังอีก บ๊ายบาย